เท่มาก ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โหสัตว์เลี้ยงแบบเท่มากเลยอะ ก็มาดิครับ โอ้โห ดูจิ้งจอก สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เอาเกมนะครับผม อาร์ พี จี นะครับ มาให้คุณผู้ชมได้เล่นนะครับเนาะ ก็เซิร์ฟนี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ โอเคนะครับ วิธีสมัครนะครับผมให้เรากดตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็ให้เราสมัครนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ อ่า ชื่อนะครับ ให้เราให้เราจำชื่อของตัวเองที่เราสมัครไว้นะครับผม นะฮะ แล้วก็อีเมลนะครับผม ครับผม ยืนยันรหัสผ่านนะฮะ อาจจะเป็นชื่อ ชื่อยาวไป หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ รหัสดิ อ่า ได้แล้ว เราใส่ยาวเกินไปนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ โอเคนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับผม ก็เรากดตรงนี้นะฮะ ให้เรากดตรงนี้นะ ให้เรากดตรงนี้ ที่เป็นสามขีดนะฮะ ข้างบนน่ะ เห็นไหม กดแล้วก็กดตรงนี้นะครับผม ที่เป็นบ้านนะฮะ กดเข้าไป อ่า พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผม ให้คุณผู้ชมนะฮะ กดตรงนี้นะฮะ สีเหลืองๆนะครับผม อ่า แล้วก็ดาวน์โหลด APK นะครับผม นะฮะ อ่า ดาวน์โหลด APK กดดาวน์โหลดเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็พอเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมเนาะ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ใส่ อ่า ไอ ดี นะครับ ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับผม ใส่ไปเลยนะครับ เลย กดไปแล้วต้องรอนะฮะ มันรอ ต้องรอนะครับผม ต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เราเอาเป็น เซิร์ฟสามนะครับ กดเข้าเกมเลยนะครับผม ก็จะมีเลือกฮีโร่นะครับผม สามตัวนะฮะ มีดาบ สวยมากคุณผู้ชม นี่นะครับผม เวลาคุณผู้ชมนะครับ ใส่ ไอ ดี แล้วนะครับผม ไม่ได้นะครับเนาะ กด ต้องกดแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับผม ต้องรอแป๊บหนึ่งโอเค เอาไปดาบเลยนี่ก็จะเป็นเซิร์ฟใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเสกเงินทอง quest ไปก่อน แป๊บหนึ่ง ก็สนุกนะครับ เป็นเกมแนว อาร์ พี จี นะครับผม เก็บเวลนะครับผมนี่ เพลินดีนะครับ สนุก ดู skill ภาพเอฟเฟกต์กราฟิกต่างๆก็สวยนะคุณผู้ชม ให้เรากดที่เป็นเท้าเนี่ย เนี่ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง สุดยอดมากเลยดูดิ ภาพกราฟิกต่างๆนี่ สุดยอด โอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปเสกกันเลยนะครับผม ก็เข้าไปที่ นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวตีตัวนี้ก่อน ตีบอตีบอสก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มา เราไปเสกกัน โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเสกกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ พอเวลาคุณผู้ชมเข้ามาที่หน้านี้นะครับผมเนาะ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ใส่ ไอ ดี นะครับผมที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ออกจากระบบหรือจะบอกอีกทีนะครับผม อย่างนี้นะฮะ ใส่ไปเลย ครับ ติ๊กถูกแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับผม อ่า ก็จะเป็นนี้เลยนะครับ พอมาที่หน้านี้ก็ให้เรากดตรงนี้นะฮะ นี่นะรหัสแรกของขวัญนะครับผม ติ๊กไปเลยนะครับ เซิร์ฟสามเมื่อกี้เราอยู่เนาะ อ่า ก็จะเป็นชื่อตัวละครของเราขึ้นมานะครับผม เห็นไหม เห็นไหม ก็ให้เราใส่ตรงนี้นะครับผม ให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ กดไปเลย โอเค สีเขียวนี่คือได้แล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวโค้ดอันนี้ก็ผมจะแปะ ไว้ที่ ใต้คลิปคุณผู้ชมก็ไปลองไป copy หรือว่า ไปใส่ดูนะครับ ได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับแค่นี้เองนะครับผม เดี๋ยวเราก็ เข้าใจนะไม่งงนะคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าใครอยู่ตรงหน้านี้ก็ได้นะครับผมให้เรากดตรงนี้นะฮะ ที่เป็นของขวัญสีเขียวหน้านี้นะ ถ้าใครอยู่อีกหน้าเมื่อกี้ก็กดไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับผมเนาะถ้าใครอยู่หน้านี้ก็กดที่เป็นสีเขียวนะครับก็ให้เราใส่เราเลือกเลือกเซิร์ฟที่เราอยู่นะครับแล้วก็ชื่อตรงนี้มันจะขึ้นเป็นชื่อของเรานะครับผม ตัวละครที่เราสร้างเนาะแล้วก็เราใส่โค้ดตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับว่าเราได้อะไรนะครับผมนี่แล้วก็ออกจากระบบก็ได้ออกจากระบบไปเลยก็ได้นะครับผมเนาะ นี่เดี๋ยวจะบอกอีกทีให้เราใส่ตรงนี้ นี่ อย่างนี้ ติ๊กถูก กดเข้าไป เนี่ยถ้ามาเจอหน้านี้นะครับผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดตรงนี้ รหัส ของขวัญนะฮะอันแรกเลยนะครับผม แล้วก็กดเข้าไปเสกเลยนะครับนี่ตรงนี้นะครับผมโอเคเข้าเกมเลย โอเคนะครับก็เราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมอันนี้คือผมไม่ได้ออกจากระบบนะก็คือเข้าอีกหน้าหนึ่งเลยนะครับผมก็จะมีข้อความมาให้เรานะครับผมสิบเจ็ดข้อความนะครับเนาะก็ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับผมนี่กดรับทีเดียวเลยนะครับผม กดรับเลยนะครับ กดรับทีเดียวเลยก็ตรงนี้นะครับผมกดทีเดียวเลยเนี่ยได้แล้วนะครับผมดูนะฮะโห ออร่ามาเต็มเลยนะครับนี่ ดูฮะทุกอย่างเปิดหมดดูครับผม ดูให้เราเลือกนะครับ นี่มานะครับผม อืม สวยอ่ะคุณผู้ชม อือหือ นี่อะไรอ่ะ ชุดอ๋อนี่ก็จะเป็นชุด มีให้เยอะเลยนะครับผมมีเยอะเลย อันนี้เดี๋ยวค่อยไปกดเปิดเอาเปิดเอาในในในคลังของเราก็ได้นะครับคุณผู้ชม ดูตัวละครเปลี่ยนแล้วชุดเปลี่ยนแล้วคุณผู้ชมนะฮะถ้าคุณผู้ชมสังเกตที่ทองนะครับผมเลเวลสามร้อย สามร้อยห้าสิบสามนะครับอ่า โอเคทุกอย่างเปิดหมดนะครับผมแล้วก็ กดรับอย่างเดียวเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ ค่อยๆกดไปนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนมันไม่ได้หนีไปไหน <laughs> อะไรที่กดรับได้ก็ กดรับให้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวข้อความมาอีกแล้วนะครับนี่ กดรับทีเดียวเลยนะครับอะไรที่กดรับได้ก็ ออกคลังคลังคลังน่าจะคลังเราเต็มเดี๋ยวนะ ดูกระเป๋าก่อน อันนี้คือ อาวุธอาวุธอาวุธถังซาน อาวุธถังซานคุณผู้ชมนี่โหย สุดยอดอาวุธถังซาน โอ้แล้วโหดูชุดดูชุดดูชุดโอ้โหดูชุดดูชุดดูชุด เทพนั่นเลยคุณผู้ชมดูชุด ป๊าด ยิดโด ดู ชุดเทพ โหจุติมาเกิดครับผม เท่จัด ดู อันสีแดงเนี่ยโหดกว่านะครับคือคุณผู้ชมนะครับเราสับกดใส่ทีละอันนะครับผม <laughs> นี่สีแดงเนี่ยโหดสุดละ นี่ เดี๋ยวค่อยไปนี่นะครับไอ้สีสีสีเหลืองเนี่ยโหดสุด เดี๋ยวค่อยไปเนี่ยคุณผู้ชมค่อยไปเอ่อ ไปอะไรเขาเรียกว่าอะไร อัพเออไปอัพของ เดี๋ยวนะ ดูโหย ถังซานมาแล้วครับถังซาน เนี่ยโหดกว่า โห ชมดูเอา โหดไม่โหดดูเอานะฮะมีบอลด้วยอ่ะ นี่อะไร โหยคอนเฮาเทียนครับผม นี่คือ ก่อนลูก นี่น้ำยา ดูดูเซตนี้ดิ โอเค นี่จะเป็นสักอะไร นี่โหมด พี พี นะครับผม นี่จะเป็นร้านค้า สักเลี้ยง เอาเป็นลิงแล้วกัน ในร้านค้าก็มีขายนะคุณผู้ชมชุดอ่ะ คุณผู้ชมลองไปซื้อดู ผมได้สักเลี้ยงมานี่ไงลิง เป็นลิงนะครับผม อืม โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ ใส่ปีกมีม้านะครับผม คุณผู้ชมก็ ไปลอง อัพดูนะครับผม <laughs> ดูนะฮะ โอ้โห ดูสัตว์เลี้ยงเท่มาก ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้โห สัตว์เลี้ยงแบบเท่มากเลยอะ ก็มาดิครับ โอ้โห ดูจิ้งจอก สวย ใส่ปีก ปีกยังไม่ได้นะครับ เราทำ quest ก่อน โอ้โห ออร่ามีสง่าราศีคุณผู้ชมนะครับ ไม่เล่นไม่ได้ ไม่เล่นไม่ได้แล้ว เกมดีๆ สนุกสนุกอย่างนี้ มาให้แจกคุณผู้ชมบ่อยๆนะครับผม ไม่ติดตามไม่ไม่ได้แล้ว ช่องเนี้ย ใส่ฟรีครับ ใส่ฟรี ใส่ฟรีพลาดไม่ได้นะ ช่องเนี้ย ใส่ฟรี ไม่มีใคร ใจดีแล้ว ได้ปีกแล้ว ได้ปีกยังวะ เฮ้ย ลงหอคอยครับผม หอคอยครับ ลงหอคอย สู้กับบอส โอ้ยโต้เนี่ยขนาดบอสยังตาย คิดดูดิ โอ้โห หนึ่งทีตายครับผม ก็คนมันโหดอะครับ นี่ คุณผู้ชมไม่งงนะ วิธีเสก วิธีสมัครนะครับผมก็ ถ้าใครไม่เข้าใจยังไงก็ค่อยๆดูไปนะคุณผู้ชมนะครับ ค่อยๆดูนะ เพราะว่าผมสอนละเอียดแล้วนะครับผม ผมก็ บอกได้สอนได้แค่นี้แหละนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะครับผม จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะ นี่ คุณผู้ชมก็ไปลองสร้างนะครับ ไปลอง ไปลองปั้นตัวละครดูเลยนะครับผม ไอเนี่ย เรา เราเลเวล สามร้อยเก้าสิบห้า ก็จริง แต่ว่าเราต้องทำโหมดเปิดทีละ ทีละโหมด ทีละ ทีละโหมด ทีละโหมดนะครับผมเนาะ ไปตามขั้นตอนนะฮะ แต่เลเวลเราเนี่ย สามร้อยห้าสิบสาม อยู่แล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
就让老夫看看你真正的实力吧。